ทุกคนรู้ไหมครับว่าแอร์โฮสเตสเป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่เสี่ยงผิวแห้งสุดๆ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นอาชีพที่ผิวดูสุขภาพดีตลอดเวลา จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับ คนที่ทำอาชีพเนี้ยมีความเสี่ยงที่จะผิวแห้งหนักมากครับ เนื่องจากอากาศบนไฟลต์บินแต่ละเที่ยวเนี่ยมีความแห้งหนักนะครับทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเหล่านางฟ้าทั้งหลายผิวหน้าจะแห้งลอกเป็นขุย แต่งหน้าไม่ติดบางทีลอกเป็นแผ่นด้วยซ้ำหรือบางทีทาครีมก็ทาแล้วไม่ค่อยซึมเข้าไปในผิวนะครับ สาเหตุแรกเลยก็คือความชื้นในห้องเครื่องเนี่ยต่ำครับ เนื่องจากพอเครื่องบินบินขึ้นไปบนที่สูงเนี่ยความกดอากาศก็จะต่ำลง อากาศที่เอาเข้ามาในห้องเครื่องเนี่ยก็เอามาจากอากาศเหล่านี้ ซึ่งอากาศที่มีความกดอากาศต่ำเนี่ยก็จะมีความชื้นต่ำลงไปด้วยนะครับ เมื่อเอาอากาศเข้ามาปุ๊บ แต่ว่าไม่ได้มีการปรับความชื้นก็จะทำให้อากาศที่เอาเข้ามาเนี่ยมีความแห้ง อย่างที่ 2 เลยก็คือ ระบบหมุนเวียนอากาศในห้องเครื่องเนี่ยมีการปรับแค่ความดันและอุณหภูมิครับ แต่ไม่ได้มีการปรับความชื้นนะครับทำให้อากาศเหล่านี้มีความแห้งเหมือนเดิม อย่างที่ 3 เลยเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยอาจจะมีการดื่มน้ำระหว่างเที่ยวบินเนี่ยน้อยกว่าปกตินะครับ หรือบางท่านเนี่ยมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีนก็จะทำให้มีการขับปัสสาวะเกิดขึ้น ยิ่งดื่มน้ำเข้าไปน้อยแล้วก็มีการขับปัสสาวะเยอะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำ เมื่อสาเหตุต่างๆเหล่านี้มารวมกันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการระเหยของน้ำออกไปมากขึ้น เพราะเนื่องจากอากาศแห้ง ร่วมกับการที่มีน้ำเข้ามาในร่างกายน้อยลง ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาดน้ำแล้วก็เกิดผิวแห้งตามมานะครับ นอกจากนี้ไม่ใช่แค่ผิวหนังของเราอย่างเดียวที่แห้งนะครับ ตาหรือปากของเราก็แห้งตามไปด้วย เนื่องจากสาเหตุคล้ายๆกันครับ ทีนี้แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันผิวแห้งหลังจากขึ้นเครื่องบินแต่ละครั้งยังไง ขั้นแรกเลยแนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์ไม่ว่าจะเป็นครีมหรือโลชั่น เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเติมมอยเจอไรเซอร์ระหว่างเที่ยวบินด้วย อย่างที่ 2 เลยแนะนำให้พกสเปรย์น้ำแร่นะครับพ่นบริเวณผิวหน้าของเราเป็นระยะระหว่างเที่ยวบินครับ อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละเที่ยวบิน แล้วก็นอนให้เพียงพอก่อนบินแต่ละครั้ง หลีกเลี่ยงการแต่งหน้าที่เยอะจนเกินไป เนื่องจากเครื่องสำอางบางอย่างเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำออกไปด้วย และอย่างสุดท้ายเลย อย่างที่หมอบอกไป นอกจากจะเป็นแค่ผิวแห้งแล้ว ตาของเราและปากของเราก็มีโอกาสจะแห้งไปด้วย ฉะนั้นก็แนะนำให้พกน้ำตาเทียมแล้วก็ลิปบาล์มทาไปด้วยนะครับ หลังจบเที่ยวบินแต่ละครั้งก็อย่าลืมไปพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็แปะ sleeping mask ตอนนอนด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นกัปตันเหล่านางฟ้า หรือคนที่ต้องบินเดินทางบ่อยๆ อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะครับ เพื่อผิวสุขภาพที่ดีลดผิวแห้งกันนะครับ